อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะ จะแวะมาให้ท่านผู้ชมชม เพราะว่ามันใกล้ได้เลิกละ หมายความว่ามันใกล้ที่จะได้กำไรละ อันนี้คือทองแท่งจะให้ดูว่า สิบ บาทของแต่ละร้านหน้าตาจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือหนึ่งล้านนะคะ หนึ่งล้านนะ น้ำหนักเหรอคะ น้ำหนักนะ ปกติแล้วหนึ่งบาทมันก็จะหนักอยู่สิบห้ากรัม อันนี้มันต้องหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ มันขึ้นอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แสดงว่าเกินมาอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ใช่ไหม ต่อไป อันนี้คืออีกหนึ่งล้าน อันนี้ก็น้ำหนักสิบเหมือนกันนะคะ อันนี้จะดูเหมือนอันเล็ก อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อันนี้เมื่อกี้เอาใหม่ อ่ะ นี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เขาจะเกินมาอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ แต่อันนี้นี่อีกร้านหนึ่ง อันนี้นี่เป็นแท่งละห้าบาทนะ แท่งละห้าบาท น้ำหนักอย่างละห้าบาท เพราะฉะนั้นก็เลยชั่งสองอัน ก็เลยเอามาชั่งให้ดูสองอัน อันนี้ร้อยห้าสิบสอง <laughs> ได้ ได้ร้อยห้าสิบสอง แต่ปกติแล้ว แล้วต่อให้เขาชั่งเกินอย่างนี้นะ เขาก็คิด คิดราคาเฉพาะตรงนี้ อันนี้นี่เป็น เป็น เป็นที่ดิฉัน อ่า ซื้อมาหลังที่มันตกอีกทีนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย โควิดรอบแรกดิฉันก็ขายไป ดิฉันขายไปนี่ ดิฉันก็สะสมมา ดิฉันก็ขายไปตอน ตอนโควิดรอบแรก มันขึ้นไป สามหมื่นห้าร้อย ดิฉันก็ได้กำไรมา ก็พอได้ ได้กินใช้ในช่วงโควิดอยู่นะ อันนี้ อันนี้ก็คือเฉพาะอันที่โชว์สามอันนี้นะ เพราะว่าดิฉันเอามาให้ดูเฉพาะร้านละสิบบาทเท่านั้น ถ้าสามอันนี้ถ้าดิฉันขายดิฉันก็จะได้กำไรอยู่ เพราะว่าดิฉันซื้อมามันไม่ได้ มันไม่ได้ราคา คาที่แบบว่าต่ำมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด แต่ว่ารอราคาลงอะ ดิฉันได้มาในประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าร้อย กว่าบาทต่อครั้ง เนี่ยนะ ที่ดิฉันได้ ก็ที่ดิฉันเอามาเนี่ย อันเนี้ย สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย กว่าบาทต่อครั้ง เพราะฉะนั้นมันก็ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สอง สองหมื่นแปด ก็จะได้กำไรอยู่บาทละประมาณ สองพัน กว่าบาท ถึง สามพัน อะตีไปสัก สองพัน กว่าเนาะ สอง สาม หก เจ็ด น่าจะได้กำไรอยู่ ถ้าอันสามอันนี้ก็น่าจะได้กำไรอยู่ประมาณ แปดหมื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ มันก็ยังดี เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่รู้จะจะเอาอะไรมากินนะเนาะ <laughs> นะ ถ้าถามว่าได้มายังไง แม้คุณนะ อายุป่านนี้แล้วนะคะ ถ้ามีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าไม่มีก็คงเป็นเรื่องแปลก แต่ว่า ปกติไม่ได้เก็บไว้ในบ้านนะคะ อันนี้ก็คือจะเอาไปฝากธนาคารนะคะ แต่ว่าอันนี้เอามาให้ชมก่อนเฉยๆนะ นี่ก็ไปไว้ธนาคารนะคะ ขอบคุณนะคะ มันใช้ได้อยู่นะ เครื่องชั่งรุ่นนี้นะคะ เพราะปกติแล้วเดี๋ยวดิฉันจะถอดข้อแขนให้ดูนะ อันนี้คือเส้นเล็กที่สุด แล้วก็แบบว่าดิฉันใส่ในยุคนี้ ปกติแล้วคนเขาก็จะคิดว่าประมาณหนึ่งสลึงเท่านั้น หรือไม่ก็สองสลึงไม่เกินนั้น เพราะว่าเส้นขนาดนี้นะคะ แต่อันนี้คือ อันนี้คือเล็กสุดนะคะสามสิบกรัม สองบาท อันนี้ก็ขึ้นนะ เพราะว่าดิฉันตอนนี้ดิฉันชอบใส่อันเล็กๆแล้ว แล้วอันใหญ่ๆละโอ้ไม่ขอมาชั่งดีกว่านะ แค่นี้นะคะ ก็คือมันมันดูแบบเล็กดีอะกระทัดรัดดี